สวัสดียามเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสู่ผู้ทุกคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง สวัสดีทุกสาขาอาชีพ สวัสดีทุกทุกท่านทุกๆคนเด้อพี่น้องที่มาเป็นแรงใจคนส่องป่า พอกันอยู่ป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่า เดินทางเข้าป่าแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ ตามหาเห็ดกอคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากเมื่อวานหมานไปเกือบเต็มตายายเกต มื้อนี้มาตามใหม่พี่น้องมาลุ้นนำกันสิหมานบ่มื้อนี้เอา ตามคาดหมายล่ะพี่น้อง วันที่สิบแปดมีนาคมปีหกห้าพี่น้องก็เดินทางเข้าป่าคือเก่า ตามหาเห็ดกอคือเก่าล่ะพี่น้อง อ่ายายเกต
สวัสดีค่ะ มามาแต่มื้อนี้มาลุ้นเด้อ
เอามื้อนี้ก็เริ่มแล้วเด้อพี่น้องนั่นดอกแรกแห้งหมานยางงามเลยผุนแดงๆจึงเกิงอยู่ผุน
ข้างทางเลย
ออกข้างทางเลยพี่น้อง
อุ้ยงามกว่าเมื่อวานเนาะ
แม่ดอกนะ ขนาดเฮ็ดหนาฝนยังบ่งามปานนี้เด้อพี่น้องนั่น
ฮะ แมนแมน
เอาดอกแรกแหกมันพี่น้องเป็นเฮ็ดกอดอกงามๆพอกันเสาร์วันที่สิบแปดมีนาคมพี่น้องปีหกห้าเดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ด เห็ดกอพี่น้องเห็ดกอหลงฤดู อาลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมันคือเมื่อวานบ่ พ่ออยู่บ่ฟังนั่น อู้ดอกงามแห่งน้อยจะเกต
งามเนาะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
เมื่อวานเอาในหัน เมื่อวานมันบอลใหญ่เนาะ
อืมเมื่อวานมันยังหน่อยเลยบ่เห็น
อืม อุ้ยสีสันพี่น้อง
เอาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องสิมันคือเมื่อวานบ่
กำลังได้สองดอก
กำลังมันสองดอกพี่น้องอีกดอกนึงพี่น้องดอกที่สามยัง
<laughs> โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเนาะ
มือดอกเถาเก็บไปเบิดได้เมื่อวาน
ดอกจะบานเก็บเบิดเมื่อวาน
พอวันนี้ก็สิมีแต่ดอกงามๆดอกจุ่มๆแหละพออีกแล้วพี่น้อง
หอมเดียวสามดอก <laughs> งามแพง
โอ้ยเบิ่งแน่ บ่มีดอกใหญ่คือเมื่อวานเด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งแน่
บอบอบอ
มีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลย
สีสัน
อุ้ยสะอ่อนสีสันเนาะ
เนาะเป็นแต่แสบเนี่ย
เฮ็ดเดือนมีนาเด้อพี่น้องนี่ นี่เอาอีกดอกนึง ดอกนี้ก็สุดยอดเลยพุ่น
บื้อ ปื้ยขาเป็นขาพี่น้องเด้มือมาเด้อจ้า
เอามันแต่เศร้าเลยพี่น้องบ้านนี้จุ่มนี่เนาะ
<laughs> ออกไปเรื่อยๆเลยนี่
สุดยอดเลย
เฮ็ดนี่
แม่พี่น้องพุ่น
<laughs> ขาเป็นขา
เอ้ย เอารอลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ รอป่าเดือนมีนากับยายเกต เมื่อวานกับหมานพี่น้อง รุ่นมื้อนี้ก็เป็นตาหมานอยู่พี่น้องพอแต่ดอกงามๆดอกนี้แห้งงาม
<laughs>
เอาพอแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่คือมื้อวาน
อ่า คนสวยเนาะ
อืมมื้อวานนี่พอแต่รุ่นยายเกต มื้อนี้พอแต่กำลังตุ่มๆพี่น้องบ่ล่ะ
โอ้แมน
<laughs> มันอยู่ใต้ใบตอง
โอ
เห็นมุมดอกมัน
้ บ่ได้หาในนี่แล้วเบิ่งแต่อยู่พุ่น โอ้
โอ้
ยงามงาม
เมื่อวานสิจูมได้นี่
แมนแมนเมื่อวานกำลัง
อยู่ใต้ใบตองบ่เห็นมัน
เมื่อวานสิโกบ
เอาหมานขึ้นมาเรื่อยแล้วเด้อพี่น้องนะ ยางดกแห่งยายเกตนี่ เออมันบ่ทันสุก โอ้ดกคักพี่น้องปีนี้ สุกผลละปลายเมษาผลละพี่น้อง หมักยางเป็นผลไม้ป่า อีกดอกนึงพี่น้อง บานแต่ยังโอเคอยู่
โอเคอยู่หมู่บ้านจูมเลยเนี่ย
อืม เอาหมานเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง มีบ่ห่มไหม ฮะ บ่เห็นเนาะ เอารอไป เปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องตามผมที่เคยได้อะล่ะ เอามาห่มนี่พออีกดอกนึงพี่น้องยางงามเลยคุณ
ออกเป็นแฟนเลยเนาะ
อืมอุ้ย
<laughs> ขา
ปันเฮ็ดหนาฝนเนาะ
เออ
เกิดตามห่มสะแบงพี่น้องแถวนี่ หนาฝนเฮ็ดบดดินหลายเด้อพี่น้องแถวนี่ใส่ห่มสะแบงนี่ ยืนเล่งหยังยายเกต
เฮ็ดบด
เฮ็ดบดเกิดเอา
เฮ็ดบด
อุ้ยดอกงามๆตัวนี้
เออ โอ้ยปลายขาว
แน่พี่น้อง เป็นเฮ็ดปลายขาว
นั่น มันหังแดดเนาะมันเลยเหี่ยว
อืม
อ่าเดี๋ยวเปิดทุกอย่างกัน
มันทั้งเห็ดก่อเห็ดบดเนาะบัดนี้
เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้
มันฝนตก ฝนตกอากาศมันชื้นมันก็เกิดทุกเฮ็ดนั่นล่ะ แม่นเบิดตัวนั้น
แม่นเบิดนี่ตัวนี้งามแม่น
อุ้ยได้หลายเติบอยู่ได้นี่ เอาหมันแหละพี่น้องบาดนี้
ได้สุกอยู่
อืม
โอ้ตัวนี้งามเด้อพี่น้อง
เห็ดกอก็ได้เห็ดบดก็ได้บาดนี้
นี่
นั่น ดอกพอดีสูบ
ไป อืม นี่ เขาเจ้ามาเตียงคอนไว้บ่
อืม เลี้ยงเลี้ยงงามแฮงเนาะ
เออเลี้ยงงามแม่
มันคนเอามาเสื่องไว้ที่นี่
เออ
พอใหญ่ตอดไปจักคือ <laughs> เพื่อนเพื่อนร่วม ป่าหาเห็ดแล้วพี่น้องพ่อค้อนบ่ได้พ่อใหญ่นี่เสื่องประจำ อ้าวนี่
โอ้ตัวนี้งามเลย เตียงไว้แล้วบ่ได้มาทีนี้
อืม เสื่องคนส่องป่า เสื่องใดก็บ่พ้นสายตาคนส่องป่าดอกพ่อใหญ่เอ้ย เห็ดขาวดินเห็ดขาวแป้งดอกนึง
โอ้อยากออกสัญญาณแล้วบ่
ฮึ
ตัวเจ้าของ <laughs>
เกิดอยู่เบิดปีเนาะเห็ดปีนี้ เอามันมาหลายเติบเลยตัวนี้
เอาเฮ็ดได้เฮ็ด
โอ้เห็ดบดเนาะ
ได้เฮ็ดบดวังหัน
เห็ดบดยายเกตไว้ล่างพี่น้อง ส่วนเห็ดกอก็ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องคุณเบิ่งสีสัน
งามขนาด
งามคัก หารุ่นน้ำกันพี่น้อง รุ่นจนหอดท้ายคลิปปุลาซีเครื่องตายายเกตบ่มื้อนี้ เอาเปลี่ยนปลามาปลาใหม่พี่น้อง ปลานี่เคยเกิดหลายแต่ก็บ่มีพี่น้อง เฮ็ดกับที่มีบริเวณเดิมๆที่เก็บเมื่อวานล่ะพี่น้อง พอเปลี่ยนปลากะ หาบ่เห็นจักดอกอีกคือเก่า
พ่อแม่
เป็นจังไดยายเกต
โอ้ยจะได้เมื่อแล้วบัดนี้
ถอยบ่
ถอย
ถอยเนาะ หาไปก็เมื่อยซื่อๆเพราะมันออกแต่ป่านั่นล่ะ ป่านั้นมันเป็นป่าแบบมันซุ่ม ปกติแถวนี่ถ้ามันเกิดมันเกิดหลายเด้ ความสื่นบ่พอบ่จักคือสำหรับคลิปมื้อนี้ก็คือสิแม่น เบิดหมานล่ะเด้อพี่น้อง คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านละบัดนี้ เป็นคลิปพ่อหอมปากหอมคอพี่น้องมันเป็นเห็ดแหลงมีก็มีบ่หลายออกบางห่มบาง พื้นที่พี่น้องออกบ่ทั่วดอก ต้องอาศัยหูห่มหูหมองมันเกิดนำ ถ้าบ่ฮู้นี่หาดอกเดียวก็บ่มีพี่น้อง อ้าวพี่น้องสิให้เบิ่งวันเวลาจากเครือข่ายเด้อพี่น้องนี่ วันที่สิบแปด สิบแปดมีนาพี่น้องปีหกห้าตอนนี้ก็เก้าโมงสิบสามนาทีพี่น้องเป็นวันเวลาจากเครือข่าย คนส่องป่าอัพคลิปมือต่อมือพี่น้อง เป็นคลิปจริงๆเหตุการณ์จริงๆพี่น้อง เอายอดเฮ็ดที่ได้ที่มันมาเบิ่งยายเกตบานนี่ มันเป็นเฮ็ดฤดูแล้งพี่น้องมันก็มันซ้ำนี่ล่ะพี่น้องซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ได้ปนอยู่พี่น้อง ก็มามันเฮ็ดบดอีกนิดนึงพี่น้องได้สูบ เอาคลิปมื้อนี้ก็สีบ่อลังการปานใดพี่น้องมันเกิดบริเวณเดิมๆบริเวณที่เก็บมื้อวานล่ะพี่น้องมื้อวานมันไปหลายเติบอยู่ส่วนมื้อนี้ก็มาเก็บหม่องเก่า ดอกน้อยๆที่บ่เห็นมื้อวานล่ะพี่น้องมันเริ่มใหญ่ก็เลยเห็น หลังจากออกจากป่าบริเวณนั้นก็บ่มีพี่น้องรอทั่วป่า มันเกิดแต่ห่มที่มันซุ่มมาล่ะพี่น้องบริเวณที่มันซุ่มเลาะห้องเลาะค่ำ หาต่อไปก็คือสิบ่มีดอกพี่น้องบ้านนี้ก็คือสิแม่นเดินทางกลับบ้าน อาชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จึงรอลุ้นกับยายเกตใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปสิบแปดมีนาคมปีหกห้าก็คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านพี่น้องบ้านนี้ อ่ะ รอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกตใหม่มือใหม่พี่น้องว่าสิเป็นการหาอยู่หากินแนวใด ว่าสิเข้าป่าเก็บเห็ดอีกบ่หรือว่าสิไปล่าไข่ <laughs> ก็ต้องรอลุ้นพี่น้อง มีหลากหลายการหาอยู่หากิน เป็นวิธีหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เอายายเกด
สวัสดีค่ะ
เอาจังรอลุ้นกับยายเกดใหม่พี่น้องกับคนส่องป่าใหม่มื้อนี้เดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเวลาตอนนี้ก็เก้าโมงเศษๆพี่น้อง ก็ถือว่าหมานแต่เช้าอยู่ พอถ้าหาต่อไปมันก็คือสิบ่มีดอกพี่น้องหาต่อไปก็เมื่อยเปล่าพอเฮ็ดเกิดบริเวณเดิมๆเอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจ สวัสดีครับ